องคมนตรีเป็นประธานการประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางและสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงเช้าวันนี้ณศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในการประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางซึ่งเป็นศูนย์ลำดับที่ ยี่สิบสี่ ของมูลนิธิโครงการหลวงก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือชาวไทยภูเขาเผ่าม้งที่ทำไร่เลื่อนลอยและปลูกฝิ่นให้เปลี่ยนมาสู่การทำการเกษตรด้วยพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้สูงรวมถึงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารปัจจุบันดำเนินการส่งเสริมอาชีพเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์แก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงรวมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายปลูกพืชรวม ยี่สิบแปด ชนิดพื้นที่ปลูกพืชรวมกว่า สามร้อย ไร่ จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยย่อยขุนแม่วากของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงขุนวางเพื่อติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างลานและโรงตากชาเมื่อแล้วเสร็จจะเป็นพื้นที่ในการเพิ่มศักยภาพการผลิตชาคุณภาพและเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรและชุมชนอย่างยั่งยืน ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปยังสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ติดตามความคืบหน้าการซ่อมแซมร้านสวัสดิการและการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำพื้นที่ก่อสร้างอาคารแปรรูปคาเวียร์และปลาเรนโบว์เทราต์ของหน่วยวิจัยประมงบนพื้นที่สูง จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังอาคารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของหน่วยวิจัยขุนแห้งขุนห้วยแห้งซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับวิจัยและพัฒนาขยายพันธุ์เอลโดไวและเจนเทียนผ่านกระบวนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและทดลองออกปลูกซึ่งเป็นพืชพระราชทานพืชดอกเมืองหนาวที่มีศักยภาพเชิงพาณิชย์สูงและติดตามการวิจัยทดลองปลูกและการขยายพันธุ์มานูก้าพืชชนิดใหม่ที่เพิ่มศักยภาพของน้ำผึ้งโดยสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ได้พัฒนารูปแบบและการเพาะปลูกให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมบนพื้นที่สูงเพื่อเพิ่มโอกาสการต่อยอดผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งมานูก้าของไทยในอนาคต